ถึงแม้จะเป็นจุดเล็กๆ แต่ว่า ONEMAX ก็ได้เริ่มต้นแล้วนะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของการช่วยให้เราสามารถลดโลกร้อน แล้วก็ ทำให้เราได้ใช้ พลังงานสะอาดเข้ามาเพื่อช่วยรักษาสภาพแวดล้อมให้อยู่กับเราได้ไปอีกนานค่ะ สวัสดีค่ะ พี่โอ ONEMAX PHUKET ค่ะ ชื่อจริงของพี่โอก็คือชื่อนาฏศินีศักดิ์ศรีสุวรรณนะคะ พี่โอเป็นลูกสาวร้านยางค่ะ ร้านยางของพ่อพี่โอก็คือร้านหนึ่งยานยนต์ภูเก็ตนะคะ โดยกิจการของป๊าป๊าพี่โอเนี่ยก็คือเป็นร้านยางมากว่า สี่สิบ ปีแล้วนะคะ ช่วงที่พี่โอกลับมาทำร้านยางใหม่ๆเนี่ยก็ได้ไปช่วยที่ร้านของป๊าป๊านะคะ ซึ่งรูปแบบของร้านยางเนี่ยก็จะเป็นร้านยางทั่วไป ที่จะเป็นอาคารซ่อมนะคะ มี จุดรับรองลูกค้าเล็กๆนะคะ พอพี่โอได้มาทำร้านเป็นของตัวเองเนี่ยพี่โอก็พยายามจะหาในส่วนของบริการที่ดีขึ้นให้ลูกค้านะคะ เหมือนโชว์รูมรถยนต์ที่เป็นมาตรฐานสากลนะคะ แล้วก็เอามาปรับใช้กับร้านแม็กยางรถยนต์ของเราค่ะ อยากให้ลูกค้าได้รับความสะดวกสบายเวลาที่มารอใช้บริการนะคะ เนื่องจากว่าสินค้าประเภทของยางแล้วก็ล้อแม็กรถยนต์เนี่ยเวลาที่ลูกค้าเอามาใช้บริการเขาจะนั่งรอเป็นหลักนะคะ พี่โอก็เลยทำห้องรับรองลูกค้าขึ้นมาให้โปร่งโล่งกว้างแล้วก็ติดแอร์เย็นนะคะ มี Wi-Fi ให้ใช้รวมถึงบริการในด้านขนม แล้วก็เครื่องดื่มให้ลูกค้าด้วยค่ะ แล้วก็ยังมีในส่วนของเครื่องเล่นให้เด็กๆนะคะ เผื่อลูกค้าของ ONEMAX ที่มีลูกหรือว่ามีเด็กเล็กค่ะ ก็จะได้ใช้บริการอย่างสะดวกสบายนะคะ สามารถพาลูกมาด้วยได้ แล้วก็มีกิจกรรมเล็กๆ เผื่อ ให้สำหรับลูกค้าที่มารอใช้บริการมีโต๊ะพูลนะคะ ให้ลูกค้าได้เล่นระหว่างรอค่ะ เน้นหลักๆก็จะเป็นตัวสินค้าก็คือจะเป็นเรื่องล้อแม็กรถยนต์ แล้วก็มียางรถยนต์นะคะ รวมถึงบริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง บริการเปลี่ยนผ้าเบรกเจียจาน ตั้งศูนย์ถ่วงล้อ แล้วก็บริการปะยางทั่วไปก็มีค่ะ โดยหลักๆแล้วเราก็เน้นในเรื่องของการบริการนะคะ ตั้งแต่จุดรับรถ แต่ว่าก็จะมีที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็ดูแตกต่างจากร้านยางทั่วไป ก็คือพี่โอก็จะเน้นในเรื่องของการให้ข้อมูลกับลูกค้านะคะ การเปลี่ยนแม็กยาง เพราะเนื่องจากว่าล้อแม็กยางเนี่ยถ้าดูโดยทั่วไปแล้ว จะดูเหมือนกับว่าเป็นสินค้าที่เข้าใจง่ายนะคะ แต่ว่า ถ้าเราเป็นร้านยางจริงๆเนี่ยเราจะรู้ว่าข้อมูลต่างๆที่เป็นรายละเอียดของล้อแม็กยางรถยนต์เนี่ยค่อนข้างมากนะคะ รวมถึงการใช้งานของลูกค้านะคะ เพราะว่ามีเยอะเลยค่ะดีไซน์ที่ออกแบบมาแต่ว่าใช้งานบนถนนไม่ได้จริง ในส่วนนี้พี่โอก็จะเน้นลูกน้องว่าให้สนใจข้อมูลของลูกค้า รับฟังว่าลูกค้าต้องการใช้งานจริงแบบไหนเป็นหลักนะคะ แล้วก็จะได้แนะนำลูกค้าให้ถูกต้องเหมาะสมกับการใช้งานทุกครั้งค่ะ เนื่องจากว่ารูปแบบของโชว์รูมของทางร้านนะคะ เราออกแบบมาให้ค่อนข้างโปร่ง แล้วก็ใช้กระจกใสค่อนข้างเยอะนะคะ ทำให้อุณหภูมิในช่วงกลางวันเนี่ยค่อนข้างร้อนค่ะ ก็เลยทำให้เราใช้ กำลังไฟค่อนข้างสูงมากนะคะ รวมถึงเรื่องของอุปกรณ์แล้วก็เครื่องมือต่างๆในร้านด้วยนะคะ ก็เลยลองหาทางเลือกดูว่าเราสามารถใช้อะไรมาเพื่อช่วยลดต้นทุนในจุดนี้ได้บ้างนะคะ เราก็เลยได้ติดต่อกับทางบริษัท Inno ไปนะคะ ทางบริษัทก็ให้คนมาแนะนำตั้งแต่ตอนแรกนะคะ ทางทีมงานเขาก็จะเข้ามาช่วยเราคำนวณอยู่แล้วนะคะ ว่าเราควรจะติดตั้งไซส์เท่าไหร่ ทาง Inno เนี่ยเขาจะมีโปรแกรมมาให้เรานะคะ ซึ่งเราสามารถติดตั้งได้ในสมาร์ทโฟนนะคะ โปรแกรมตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะให้เราเช็คได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ เพื่อดูการทำงานของโปรแกรม แล้วก็แผงวงจรนะคะ ถ้าเกิดว่ามีปัญหา หรือว่า มีอะไรก็จะมีการแจ้งเตือนนะคะ ซึ่งทางทีมช่าง Inno เนี่ยก็จะดูแลให้เราได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ แล้วก็รวมถึงการคำนวณในแต่ละวันเนี่ยเราประหยัดเงินไปได้เท่าไหร่ด้วยนะคะ พอได้ลองใช้ดูแล้วก็รู้สึกว่าค่าไฟนะคะ แน่นอนเลยว่าลดลงไปอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ต่อเดือนเนี่ย save ไปถึง สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ในแต่ละเดือนนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงหน้าฝนก็ไม่ต้องกังวลนะคะ เพราะว่าภาคใต้เราเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าฝนแปดแดดสี่เนาะ ก็จะมีช่วงฤดูฝนแล้วก็ฤดูที่เป็นฤดูร้อนนะคะ ซึ่งพอได้ลองใช้งานจริงแล้ว พบว่าไม่ได้ต่างกันมากนะคะ เพราะฉะนั้นช่วย save พลังงานให้เราได้มากนะคะ แล้วก็ประหยัดค่าไฟได้จริงค่ะ ONEMAX เป็นมากกว่าร้านยาง เราใส่ใจในทุกๆบริการส่งมอบความปลอดภัยให้ลูกค้าทุกๆคนค่ะ